สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแพรค่ะ
บัวค่ะ
พวกเรามาจาก The Zero One แล้ววันนี้เราก็มาที่งาน
The Zero One Thai Game Meet Up ครั้งที่สองนะคะ
แล้ววันนี้พี่หลิวของพวกเราก็ได้มาร่วมงานด้วยค่ะ
อ่าวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเกมนะ แต่ว่าเรามาในหัวข้อของการทำมังงะ เพราะว่าเราจะทำให้รู้ว่าการเขียนรูปหรือว่าการทำอะไรพวกเนี้ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำพวก
อืม
concept character ต่อยอดไปสู่การทำเกมได้ เพราะว่าการเรียนรู้การเขียนมังงะเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเรียนไปเพื่อที่จะเขียนมาอย่างเดียว
อืม
แล้วก็มามาดูเรื่องของว่าอ่าการทำเกมหรือว่าการสร้างระบบเกม หรือการหาทุนเนี่ย
อืม
มันต้องไปหาจากอ่าทางไหนบ้าง
อืม
ก็มาเป็นความรู้ให้กับอ่าน้องๆอีกทีนึง
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณเจมส์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของ จี จี Arena ค่ะ ค่ะ อยากจะให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับเอ่อชื่อเจมส์นะครับภูริเดชมณีกุลครับผมก็อายุ ยี่สิบสอง ทำ จี จี Arena eSport Hall ตรงสยามสแควร์วันชั้น สาม ครับผมเราเราเป็นเอ่อผู้สนับสนุนในโครงการของทางสมาคมไทยเกมนะครับผมแล้วก็ก็ก็ดีใจมากที่ที่ได้เจอกับทางอ่าผู้ร่วมวงการนะฮะที่อยู่ในวงการเกม ซึ่งซึ่งเราก็อยากจะสนับสนุนทางด้านนี้อยู่แล้ว เพื่อให้เกมไทยของเราเนี่ยขึ้นไปสู่ระดับโลกได้
อืม แล้วมีความคาดหวังอะไรไหมคะเกี่ยวกับอนาคตของงานเกมไทยหรืออะไรแบบนั้นไหมคะ
จริงจริงๆผมเป็นคนที่เชื่อในศักยภาพของของของคนไทยนะ
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคนไทยเราเก่ง แต่สิ่งที่เขาขาดอย่างหนึ่งคือโอกาส ในการที่เขาจะได้แสดงศักยภาพของเขาออกมาอย่างเต็มที่นะครับดังนั้นเนี่ยผมด้วยความที่ผมเองเป็นเจ้าของสถานที่ที่อยู่ใจกลางสยามเนี่ยผมก็อยากจะให้เกมไทยของเราเนี่ยนะครับคนไทยเราเองได้รู้ก่อนว่าเฮ้ยเราอะมีเกมไทยแบบนี้นะเป็นเกมที่ดีแบบนี้นะนะครับเผยแพร่ไปสู่คนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้มางานแล้วเนี่ย พี่หลิวรู้สึกยังไงบ้างคะกับงานนี้
เอ่ออย่างแรกเลยรู้สึกว่าอ่าได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นนะในวงการเกม เพราะว่าต้องถือว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นเป็นกลุ่มที่ทำแบบเหมือนเป็นขุมพลังอะที่ก่อก่อกระตุ้นทำให้คนรู้สึกว่าวงการเกมไทยเนี่ยมันยังไปต่อได้
อืม อืม
ถ้าในเรื่องของตัวอ่านักพัฒนาเอง หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทเนี่ยก็มาให้แง่คิดเกี่ยวกับเรื่องของการทำเกมอ่าและจุดเด่นของแต่ละบริษัท
อืม
ซึ่งมันเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่อ่าค่อนข้างจะมีมีค่ามากตรงนี้ครับ
ค่ะน้องบัววันนี้เป็นไงบ้างคะงานสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะพี่แพรรู้สึกว่าเหมือนได้มาเปิดหูเปิดตาอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้ความรู้จากผู้พัฒนาเกมมืออาชีพหลายๆท่านเยอะแยะเลยค่ะ แล้วพี่แพรคะรู้สึกยังไงบ้าง
พี่ก็คิดว่ามันเป็นงานที่ดีนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการพัฒนาเกม เพราะว่าในงานเนี่ยก็มีผู้ที่มีประสบการณ์มากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Developer หรือสตูดิโอต่างๆนะคะที่มาแชร์ไอเดียให้กับเรา ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเริ่มทำเกมหรือว่าอยากจะได้ไอเดียใหม่ๆเนี่ยก็มาร่วมงานได้ค่ะสำหรับครั้งหน้าเนาะสำหรับพวกเราวันนี้
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย